แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี และแบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี สามัคคีคือความพร้อมเพรียงกันทำสิ่งดีๆในทางสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ คนไทยรักชาติต้องสมานสามัคคี
สวัสดีครับ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 15 นาฬิกา อดีตประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ยืนยันพร้อมทำหน้าที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอย่างเต็มที่ แต่การคัดเลือกประธานและรองประธานต้องรอมติที่ประชุม คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ขอบคุณค่ะคุณอัยลาค่ะซึ่งอดีตรองประธานวุฒิสภาเองก็มั่นใจนะคะว่าการคัดเลือกประธานสนช.รวมถึงรองประธานสนช.จะไม่มีปัญหาเพราะทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันคือให้รถแมพของคสช.นั้นก้าวเดินต่อไปและให้ประเทศชาติเข้าสู่ระบบของการปฏิรูปเชื่อว่าจะเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถได้ค่ะ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยอดีตรองประธานวุฒิสภาคนที่1กล่าวว่ายังไม่มีใครทาบทามเพื่อเสนอชื่อเป็นประธานสนช.และเห็นว่าจะมีบุคคลอื่นทำหน้าที่นี้ได้อย่างเหมาะสมรวมถึงขึ้นอยู่กับที่ประชุมว่าจะเลือกใครมาทำหน้าที่ซึ่งทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือให้รถแมพของคสช.บรรลุเป้าหมายและให้เกิดความปลองดองขึ้นในชาติไปฟังเสียงของนายสุรชัยกันค่ะ
สนช.ต้องทำก็ภายใต้ภารกิจตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเรื่องแรกก็คือการพยายามเร่งรัดบรรดากฎหมายต่างๆที่ค้างอยู่ในสภา ซึ่งทั้งสองสภาจะมีกฎหมายค้างอยู่ประมาณ80กว่าฉบับ ยังไม่รวมที่ค้างอยู่ในชั้นของครม.เดิมชั้นของกฤษฎีกาเดิมซึ่งถ้านำตรงนั้นมานับรวมมันก็จำนวนนับร้อยฉบับ ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยในขาดเครื่องมือ หรือกลไกในการขับเคลื่อนประเทศแล้วหลายเรื่องหลายราว หรือว่าหลายฉบับก็เป็นกฎหมายที่ภาคประชาชนเป็นคนเสนอเสร็จแล้วก็มาตกค้างอยู่ในระบบเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเร่งพิจารณาทั้งหมดนะครับ
ส่วนเรื่องของการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นนะคะนายสุรชัยมองว่ายังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมว่าสนช.สามารถทำหน้าที่ดังกล่าวได้หรือไม่ดังนั้นเพื่อความชัดเจนค่ะที่ประชุมสนช.ควร ร่วมกันว่าอำนาจของสนช.สามารถถอดถอนบุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้หรือไม่ ขณะที่บรรยากาศการรายงานตัวที่อาคารวุฒิสภาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้นะคะมีสมาชิกสนช.มารายงานตัวแล้ว 31 คนด้วยกันซึ่งรวมถึงนายสมพรเทพสิทธาสมาชิกสนช.ที่มีอาวุโสสูงสุดและจะต้องทำหน้าที่ประธานการประชุมครั้งแรกเพื่อเลือกประธานและรองประธานสนช.ที่เดินทางมารายงานตัวแล้วในช่วงบ่ายวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ทางนี้วุฒิสภานะคะได้จัดทำลิงก์ของสนช.ขึ้นใหม่ที่ www.senate.go.th ซึ่งเป็นการแยกประเภทข้อมูลค่ะเรื่องของการแต่งตั้งสนช.การประกาศรับรายงานตัวระบบรายงานตัวนะคะแล้วก็หลักฐานในการรายงานตัวด้วย ซึ่งสมาชิกสนช.เองนะคะสามารถดูข้อมูลรวมถึงประชาชนเองเข้าไปดูข้อมูลได้ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ทางอาคารวุฒิสภายังคงเปิดให้สมาชิกสนช.เข้ามารายงานตัวได้ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเวลา 16:30 น.ค่ะคุณอัยยาลาคะ
ขอบคุณครับคุณปวีณาครับ ตำรวจสามารถจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับการยิงระเบิดใส่สำนักงานปปช.และเวทีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ถนนแจ้งวัฒนะได้อีกหนึ่งคน พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรหมณกุลรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และทหารร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายยงยุทธหรือชินจังบุญดีผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงระเบิด M79 ใส่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยเป็นผู้จัดหาอาวุธให้นายชัชวาลปราบบำรุงผู้ก่อเหตุที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้ซึ่งนายยงยุทธเคยร่วมกับพวกก่อเหตุไม่ต่ำกว่า 11 ครั้งยิงระเบิด M79 ใส่ตึกชินวัตร 3 รวมทั้งยิงใส่บริเวณที่ชุมนุมกปปส.ถนนแจ้งวัฒนะห้างเทสโก้โลตัสแจ้งวัฒนะเหตุระเบิดที่เวทีกปปส.จังหวัดระยองธนาคารไทยพาณิชย์ถนนซาฟารีเวิลด์และห้างโลตัสสุวินทวงศ์ภายหลังสิ้นสุดการชุมนุมได้หนีไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดเชียงใหม่จนถูกจับกุมได้ในที่สุดทั้งนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกระทำการให้ระเบิดจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ทรัพย์และผู้อื่นมีเครื่องยุทธภัณฑ์ประเภทวัตถุระเบิดและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งหลังจากนี้จะสืบสวนสอบสวนขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไป ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคซินเจียงของจีนสังหารอิหม่ามประจำสุเหร่าใหญ่ที่สุดในจีน ทางการจีนแถลงว่าอิหม่ามมูซาทาอีอิหม่ามประจำสุเหร่าอิคคาซึ่งใหญ่ที่สุดในจีนได้ถูกกลุ่มติดอาวุธ3คนซึ่งมีมีดและขวานเป็นอาวุธสังหารขณะโจมตีสุเหร่าซึ่งตั้งอยู่ในเมืองคัสกา เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคนร้ายทั้ง3ซึ่งเป็นชนเชื้อสายอุยกูร์ได้ลงมือหลังจากอิหม่ามผู้นี้เสร็จสิ้นการนำศาสนิกชนทำละหมาดในตอนเช้าโดยตำรวจได้ยิงคนร้ายเสียชีวิต2คนส่วนอีกคนถูกจับกุมตัวไว้ได้ทั้งนี้อิหม่ามไทอีถูกต่อต้านจากชาวอุยกูร์บางส่วนหลังเขาได้ประกาศสนับสนุนรัฐบาลจีนในการปราบปรามเหตุจลาจลนองเลือดในเมืองอุรุมชีซึ่งเป็นเมืองเอกของเขตปกครองตนเองแห่งนี้ในปี 2552 โดยมีผู้เสียชีวิตเกือบ 200 คนจากการประทะระหว่างชาวฮั่นกับชาวอุยกูร์ในครั้งนั้น หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวอีกครั้งได้ในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอัยราพุ่มพวงสวัสดีครับ